รับเงินหรือตั้มขูดรีด เอ็มตัวแทนหมู่บ้าน ชวนไปพูดถึงเรื่องนี้กันสักหน่อยแล้วกันนะครับ พูดแบบ2มุม2ฝั่งเลยแล้วกันนะครับ จากกรณีที่ เสี่ยชูนะคุณชูวิทย์นะครับเขาก็ ออกมา กระแสสังคมทุกคนก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วว่าไปเล่นพวกสายเทาสายมืด สายที่โกงกินต่างๆนานาแล้วก็มีคนมาจะเล่นแกหลายคนแล้วไม่ว่าจะใครก็ตามขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับก็เจอเสี่ยชูเขา ล่อหลักฐานนู่นนั่นนี่มาเงียบไปหลายคนอยู่เหมือนกันล่าสุดไงก็เจอกรณีที่ว่าคุณชูวิทย์เนี่ยเขาไปรับเงิน 5-6 ล้านของตำรวจสายเทาท่านหนึ่งแต่ว่าเขาก็ชี้แจงแล้วว่าเงินเนี่ยเขาไม่ได้รับแล้วเขาวางไว้ ก็เลยเอาเงินไปบริจาคให้โรงพยาบาล อะไรแบบนี้ตามกระแสข่าวที่ทุกคนก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วถ้าไม่รู้ก็เม้นถามกันเดี๋ยวคนในหมู่บ้านเราก็จะมาตอบกันเองหรือว่าไถตามโซเชียลเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วใช่ไหม กรณีนี้เนี่ยจากทีมชูวิทย์ที่ เข้าข้างคุณชูวิทย์มาเยอะแยะมากมายเนี่ย ก็เป็นประเด็นทำให้หลายคนเนี่ยรู้สึกแย่รู้สึกเฟล กับคุณชูวิทย์ไปเยอะเลยนะ ก็หลายคนก็สงสัยว่าเอ้ยทำไมอ่ะเป็นคนดีเป็นคนมาช่วยสังคมอยากให้ประเทศมันดีขึ้นอยากให้ อำนาจมืดมันหายไปแต่ทำไมไปรับเงินเขาเองอ้าวตามกระแสโซเชียลเนี่ยหลายคนหมดศรัทธาไปเยอะเหมือนกันนะหลายคนเกิดข้อกังขาเลยนะ มันก็เป็นไปตามที่ฝ่ายตรงข้ามเขาตั้งใจนั่นแหละว่าจะให้ทำให้คุณชูวิทย์เนี่ย โดนล้มไปได้กับประเด็นนี้ใช่ไหมมันจะได้ไม่ไปขัดหูขัดตาใครเข้าจะได้ไม่ต้องไปแย้งหน่วยงานที่เขาเป็นสีเทาสีดำอ่ะจะได้ทำงานกันสะดวกจะได้แดกกันสะดวกง่ายๆแหละครับแต่ถ้ามุมอีกมุมนึงนะคุณชูวิทย์เขาอาจจะรับงานใครมาสักคนหนึ่งจริงๆก็ได้ไม่มีใครรู้เลยถูกไหมแต่เราก็ดูตามเหตุความเป็นจริงที่เรา ก็รู้แค่ข่าวที่ออกมาเนาะเรื่องความจริงเราก็ไม่รู้ว่าเราก็ต้องค่อยๆวิเคราะห์ฟังข้อมูลต่างๆไปเรื่อยๆว่าจริงๆแล้วต่อไปความจริงเป็นไงทีนี้เคสเนี้ยทนายตั้ม เขาก็มาเล่น คุณชูวิทย์ไงว่าเฮ้ยไปเรื่องการสาบานเห็นคุณชูวิทย์มาสาบานนายตั้มก็ไปวัดบ้างจะสาปแช่งบ้างเหมือนกันว่าใครทำไม่ดีให้ชิบหายอะไรเงี้ยต่างคนต่างชิบหายเดี๋ยวต้องรู้แหละว่าใครชิบหายสักวันนะ ทีนี้คุณชูวิทย์เขาก็เลยไปเอาข้อมูลมาล่อทนายตั้มกลับเหมือนกันว่าเป็นทนายสายไถ คือเวลาออกแถลงทีหนึ่งเนี่ยต้องมีค่าเสียหาย 300,000 ทีนี้ทนายตั้มเนี่ยก็ทำให้กระแสคุณชูวิทย์ตกไปเยอะเหมือนกันใช่ปะ ก็เลยคุณชูวิทย์ก็เลยซัดกลับมาเหมือนกันไงว่าเนี่ย ทนายตั้มภาพเป็นคนดีแต่ว่าออกแถลงที 300,000 แล้วทนายตั้มออกมายอมรับนะว่า รับ 300,000 จริงแต่ว่าแล้วแต่เคสและอีกบางกระแสก็บอกว่าไม่ได้รับนะแต่เป็นทนายผู้หญิงเป็นคนรับที่ออกโหนกระแส อะไรประมาณนี้คนฟังก็สับสนมากเลยแล้วผมก็มีเวลาประมาณ5นาทีกับคลิป หลายคนสับสนเหมือนผมไหมอยากรู้ว่าแต่ละคนฟังแล้วเกิดความไขว้เขวเหมือนผมหรือเปล่า ผมว่าบางคนหัวอ่อนนี่เขวไปเขวมานี่ประสาทแดกเอาได้ง่ายๆเลยนะเฮ้ยสรุปคุณชูวิทย์เขาดีหรือว่าทนายตั้มดีหรือใครไม่ดี และอัปเดตไปกว่านั้นก็คือทนายตั้มเนี่ยเขาโยนไปให้ทนายผู้หญิงคนนึง ที่มาออกโหนกระแสว่าเป็นคนรับเงิน 300,000 นั้นและทนายผู้หญิงคนหนึ่งทนายนิด้านั่นแหละเขาก็ออกมาสวนนะว่าหมายถึงเขาหรือเปล่าถ้าหมายถึงเขาเนี่ยพี่ไม่ใช่ลูกผู้ชายเลยนะเพราะเขาไม่ได้เป็นคนรับแต่พี่เป็นคนรับหรือเปล่า อะไรประมาณนี้โอ้ใส่กันไปใส่กันมาตามกันไม่ทันกระแสวงการบันเทิงก็เลิกกันคู่นั้นคู่นี้คู่นั้นมีชู้คู่นั้นฟ้องหย่าคู่นั้นจะหย่ากันคู่นั้นอะไรต่างๆนานามากมาย ใครที่สายทั้งบันเทิงทั้งการเมืองทั้งสังคมนะระวังสุขภาพจิตกันด้วยเสพข่าวเป็นความรู้ไปคุยกับเพื่อนเฉยๆก็พอนะไม่ต้องเอาไปเครียดมากมายอย่างกรณีเนี้ยเราก็ยังไม่รู้หรอกว่าทนายตั้มนะเขารับจริงหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูแถลงต่อไปครับว่าเขาจะพูดยังไงแต่ทนายนิด้าออกมาพูดแล้วว่าไม่ใช่เขานะถ้าเป็นลูกผู้ชายจริงก็เอ่ยออกมาเลยว่าใครรับอะไรอย่างนี้ผมว่าเดี๋ยวคุณชูวิทย์ก็ต้องเอาหลักฐานอะไรออกมาอีกเพราะเนี่ยที่เขาบอกทนายตั้มรับ 300,000 ต่อ1งานแถลงนะเขาก็เอามีใบเสร็จอะไรมาเสร็จสับนะครับว่าบริษัทของทนายตั้มเนี่ย รับเงิน 300,000 จริงอะไรเงี้ยทนายนิด้าเขาบอกว่าพี่เป็นคนดังพี่พูดอะไรใครก็เชื่อเพราะฉะนั้นพี่ต้องพูดให้ชัดเจนไม่งั้นเสียหายไปถึงทนายนิด้านะอะไรแบบนี้ก็ต้องมาคอยดูแล้วว่า ถ้าทนายตั้มสวนออกมาอีกแล้วคุณชูวิทย์เขาก็ข้อมูลเยอะจริงๆก็สวนไปอีก สรุปอะผมไม่เข้าข้างใครแต่ว่าถ้าใครหวังดีต่อทุกคนจริงๆสังคมจริงๆประเทศจริงๆเนี่ยก็ขอสนับสนุนนะครับอยากให้ประเทศมันดีขึ้นยาเสพติดหายไป